วันนี้ทำต้มยำไก่นะต้มยำน้ำใส อันแรกก็ใส่กระเทียมไม่ใช่ค่ะ ข่า ใบมะกรูด ตะไคร้นะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ลงไปก่อนใส่ไก่ ไก่ไปนะคะ ใส่ไก่ ใส่ไก่ไปนะคะ พอมันเดือดนะมันเห็นฟองใช่ไหมคะพวกเราก็ต้องเอาตักฟองออก ตักฟองนี่เขาเรียกฟองคาวมันออกนะคะ ตักฟองออก ฟองออก ไก่สุกแล้วเราก็ใส่หอมแดงนะคะใส่หอมแดง ใส่หอมแดงลงไป โอเค พอเดือดใช่ไหมคะใส่มะเขือเทศค่ะต่อไปก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป ต้องการน้ำมะเขือเทศให้มันน้ำมันใสนะ แล้วก็ ใส่ขาไก่ที่เราต้มไว้แล้วลงไปนะคะ ปล่อยให้มันเดือดก่อนนะคะพอเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องในไก่ ใส่เครื่องในไก่ไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ เครื่องปรุง เครื่องในไก่นะคะ เดี๋ยวรอเครื่องในไก่เดือดก่อนเดือดแล้วเราก็ใส่เกลือนะคะใส่เกลือไป2ช้อน ใส่เกลือเสร็จเราก็ใส่เห็ดนางฟ้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวเขาต้องปรุงอีกหนึ่งครั้งเพราะเห็ดนางฟ้าน้ำมันจะออกมา ใส่เห็ดนางฟ้าเสร็จแล้วก็คนลงไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเดือดแล้วก็เราแค่ปรุงตอนนี้เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้าย รอเห็ดนางฟ้าสุก ยังไม่เดือดนะ เริ่มเดือดก็ใส่เลือดหมู เอ้ยใส่เลือดไก่ลงไปเอาเลือดหมูเลือดไก่ ใส่เลือดไก่ลงไป เลือดไก่ต้องใส่ทีหลังสุดนะคะเพราะมันนิ่ม ต้องใส่ให้มันทีหลัง เดี๋ยวมันเดือดก่อนค่ะเดี๋ยวยังไม่เดือด นี่ เดือดแล้วเราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่มะนาวนะคะใส่มะนาว หนึ่ง สอง สองครึ่งนะคะเพราะว่ามันจะได้เปรี้ยวนะคะแล้วเราก็ ใส่พริกป่นนิดหน่อยนะคะ ใส่ประมาณนี้ ไม่เผ็ดค่ะพริกป่นนี้นะแล้วเราก็ใส่น้ำปลานะคะเมื่อกี้เราใส่เกลือไปแล้วเราใส่น้ำปลา ปลาหนึ่งอันนะคะอันนี้ ปลา ใส่น้ำปลาเสร็จเราก็จะใส่อันนี้ค่ะ ใส่ผักชีฝรั่ง ใส่ผักชีฝรั่งไปนะคะใส่ผักชีฝรั่งเราก็จะใส่พริก ชีฝรั่งไปนะจะเสร็จแล้วนะคะอันนี้ ยังไม่เผ็ดเลยนะคะ ผักชีฝรั่งค่ะ นี่ค่ะ จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เรียกว่าต้มยำน้ำใสนะคะ อันนี้แบบสมัยใหม่กับสมัยโบราณผสมกัน สมัยโบราณเราจะไม่ใส่มะเขือเทศ นี่ แต่ใส่มะเขือเทศมันก็ดีอย่างนะคะทำให้น้ำสดพริกสดเราใส่พริกสดไปประมาณเท่านี้ เพราะว่าพริกป่นเมื่อกี้มันไม่เผ็ดนะคะแต่ว่าเราก็ทำให้มันมีสี ไปวัดนะคะพระก็ฉันเผ็ดมากไม่ได้ แต่ปัจจุบันนี้พระที่เสียมเรียบก็ ฉันเผ็ดได้เยอะแล้ว วันนี้เราเรียกว่าต้มยำไก่นะคะ ต้มยำไก่ ใส่กะเพรา วันนี้เรา เป็นแบบทุกอย่างร้อนแรง นะคะกะเพรา นี่ นี่เราเสร็จแล้วนะคะต้มยำไก่ น้ำใส นี่ค่ะ ต้มยำค่ะ แต่ว่าผมก็ต้องไปวัดไอ้นี่นะ วัดอะไรนะเพราะพรุ่งนี้ไม่มีเวลา